สุดช็อก เจศุภกาญจน์ ลูกชายเจี๊ยบกาญจนาพร เครียดคิดสั้น ดับคาบ้าน เมื่อเวลา 02.00 น.ของวันที่ 23 เมษายน 65 พันตำรวจตรีภานุรุตรับแจ้งเหตุคนผูกคอที่บ้านเลขที่ 1104/279 หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ย่านพัฒนาการ แขวงและเขตสวนหลวงกรุงเทพ จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์เวรนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูที่เกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์3ชั้น พบร่างเจศุภกาญจน์ อายุ 40 ปี ศิลปิน และอดีตดีเจคลื่นอารมณ์ดี 98.5 Good FM ลูกชายของเจี๊ยบกาญจนาพร ดารานักแสดงและผู้จัดละคร ใช้เชือกไนล่อนสีเขียว ผูกคอกับราวบันไดชั้น 3 เสียชีวิตคาบันได สภาพใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีขาว นุ่งกางเกงขาสั้นสีเทา ตรวจสอบภายในบ้านไม่พบร่องรอยบาดแผลอื่นๆ นอกจากรอยช้ำรอบลำคอ คาดเสียชีวิตมาแล้ว 4-6 ชั่วโมง ใกล้กันนั้นพบมีดทำครัวหนึ่งเล่มตกอยู่บนขั้นบันได เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยของการต่อสู้ หรือค้นข้าวของจากการสอบสวนทราบว่านายสุภการอยู่บ้านที่เกิดเหตุกับพี่น้องรวม 3 คน โดยช่วงเย็นวานนี้ 22 เมษายน คนในครอบครัวออกจากบ้านไปดูธุรกิจร้านอาหาร เหลือเพียงนายสุภการอยู่บ้านตามลำพัง และมีเพื่อนบ้านเห็นนำสุนัขพันธุ์ต่างประเทศออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน แต่เมื่อคนในครอบครัวกลับมาตอนดึก เห็นบ้านไม่เปิดไฟผิดสังเกตจึงรีบเข้าไปในบ้าน พบนายสุภการผูกคอกับราวบันไดเสียชีวิตจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ เบื้องต้นทราบว่านายสุภการมีอาการป่วยเป็นโรคไบโพล่าต้องรับประทานยาเป็นประจำ คาดว่าเกิดความเครียดจึงก่อเหตุสลด จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำร่างส่งไปชันสูตรที่ภาควิชานิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก่อนจะให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ